ก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้ เชื่อว่าหลายคนนะครับคงได้ยินคำคำนี้หรือประโยคนี้บ่อยๆ มันไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับ ที่ใครสักคนจะเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมครับ แต่หลายๆ ครั้งผมชวนมองครับ คุณเคยเจอแบบผมหรือเปล่าจากประสบการณ์ผมครับ หลายๆ คนที่บอกว่าฉันเป็นของฉันแบบนี้ หน้าตาของเขาขณะที่เขากำลังพูดประโยคนี้ครับ เขากลับไม่ได้มีความสุขเลยทั้งๆที่เขากำลังบอกเนี่ยเฮ้ยเขาเป็นตัวเองนะ ถูกไหมครับ แต่นั่นแหละในเมื่อหน้าตาไม่มีความสุข มันกำลังสะท้อนอะไรบางอย่างออกมาครับ สะท้อนว่าในบางครั้งการที่เขาเป็นตัวเองจนเกินไป มันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีก็ได้ เพราะฉะนั้นครับ ผมอยากให้ลองกลับมาสำรวจตัวเองครั้งหนึ่งว่า การที่คุณเป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันให้ผลลัพธ์อะไรคุณบ้างนะครับมันอาจจะมีทั้งสองมุมครับ การเป็นตัวของตัวเองในบางครั้งมันก็ส่งผลด้านลบถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับผมไม่มีคำตอบตายตัวให้คุณครับว่า การที่คุณเป็นตัวของตัวเองมันดีหรือไม่ดี ผมเชิญชวนให้คุณมองไปที่ผลลัพธ์ครับ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากติดตาม Learning Hub Thailand และส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับ